Hello everyone. สวัสดีทุกคนวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องการบอกเวลา ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า telling the time การบอกเวลานั้นมีสองแบบ แบบแรกคือแบบง่าย และแบบที่สองคือแบบยากนะครับ อันดับแรกเลยเราจะบอกเวลาแบบง่ายก่อน การบอกเวลาแบบง่าย คือการบอกเวลาที่เห็นตัวเลขปั๊บเราสามารถพูดได้เลย เช่น เจ็ดโมงสิบนาทีเราเห็นเลขเจ็ดก็ seven นาทีเป็นสิบก็ seven ten อย่างนี้เป็นต้นนะครับครับมาดูตัวอย่างการบอกเวลาแบบง่ายก่อน นี้ก่อนจะบอกเวลาเราต้องถามก่อน ในการถามเวลาภาษาอังกฤษมีสองแบบนะครับ คือแบบแรกใช้คำว่า what time is it What time is it กี่โมงแล้ว อย่างนี้เป็นต้น หรือจะใช้คำว่า what is the time What is the time ก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือคำว่า เอ เอ็ม เอ เอ็ม ถ้าหลังประโยคมีคำว่า เอ เอ็ม แสดงว่าบอกเวลาหลังเที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน เช่น three o'clock เอ เอ็ม ก็จะเป็นตีสามอย่างนี้เป็นต้น ส่วน พี เอ็ม บอกเวลาหลังเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน เช่นสมมติประโยคว่า three o'clock พี เอ็ม ก็หมายถึงเป็นเวลาบ่ายสามโมงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อย่าลืมนะครับนักเรียนตอนบอกต้องบอกว่า what time is it เมื่ออยากรู้เวลานะครับ หรือ what is the time ต่อไปดูประโยคตัวอย่างนะครับอ้าวเช่นประโยคตัวอย่างที่ครูดูที่นาฬิกานี่ครับ เข็มสั้นชี้เลขสาม เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เป็นเวลาสามโมงตรง เมื่อเราอยากรู้เราถามว่า what time is it What time is it กี่โมงแล้วอ่าลองตอบนี้ It's three P M It's three P M P M แสดงว่ากี่โมงครับ ถูกต้องบ่ายสามโมงนะครับ ถ้าเป็น เอ เอ็ม ถ้าตรง พี เอ็ม นี้เป็น เอ เอ็ม ก็แสดงว่าเป็นตีสาม แต่ถ้าเป็น พี เอ็ม ปั๊บบ่ายสามโมงนะครับ อย่าลืมนะครับ You are very late. You are very late สายมากแล้ว โอเคนะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับ เอ เอ็ม พี เอ็ม ถ้าเห็น พี เอ็ม ปั๊บ แสดงว่าเป็นช่วงเช้าหลังเที่ยงคืนก่อนเที่ยงวัน ถ้า พี เอ็ม ก็หลังเที่ยงวันเป็นต้นไป อย่าลืมนะครับ อ่าดูตัวอย่างประโยคต่อไป เข็มสั้นชี้เลขสาม เข็มยาวชี้เลขสิบสองเหมือนเดิม อยากรู้เวลาเราถามเลยว่า What time is it? What time is it? It's o'clock. It's o'clock. อ่ะ It's three o'clock. Sorry, it's three o'clock. เอาเราไม่ใส่ พี เอ็ม ก็ได้นะครับ เราไม่ใส่ พี เอ็ม ก็ได้นักเรียนใส่ว่า in the afternoon. In the afternoon เป็น it's three o'clock in the afternoon เป็นเวลาบ่ายสามโมงเห็นไหมครูไม่ใส่ พี เอ็ม แต่ใช้ in the afternoon แทนก็สามารถแทนได้นะครับ โอเคนะครับ ลองทวนครั้งนะครับ What time is it? What time is it? It's three o'clock in the afternoon นะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับ เข็มสั้นชี้เลขสามเข็มยาวชี้เลขสิบสองถ้าเข็มยาวชี้เลขสิบสองจะลงท้ายด้วย o'clock o'clock เสมอถ้าไม่มีเศษนาทีนะครับ โอเคนะครับ ลองดูตัวอย่างต่อไป โอเค คราวนี้นักเรียนดูที่นาฬิกาเข็มสั้นชี้เลขสิบ เข็มยาวชี้เลขสอง นี้การบอกเวลานักเรียนก็รู้แล้วใช่ไหมครับ เลขหนึ่งก็แทนห้านาทีสองก็ไปสิบนาทีสามก็สิบห้านาทีสี่ยี่สิบ ห้ายี่สิบห้าหกสามสิบสามสิบห้าสี่สิบสี่ห้าห้าสิบห้าห้าหกสิบนะครับ คราวนี้เราดูเราอยากรู้เราก็ถามเหมือนเดิมว่า What time is it? What time is it? อ้าวนี้เข็มสั้นชี้ เลขสิบเข็มยาวชี้เลขสองเราตอบแบบง่ายตอบเลยว่า It's ten ten A M It's ten ten A M ten ตัวนี้คือชั่วโมง ten ตัวนี้คือนาที A M เช้าหรือบ่ายครับนักเรียน โอเค ถูกต้อง A M แสดงว่าเป็นตอนเช้า เพราะฉะนั้น ในที่นี้แสดงว่าเป็นเวลา สิบโมงเช้ากับอีกสิบนาที อย่าลืมนะครับ A M P M นักเรียนจะให้แม่นนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ What time is it? What time is it? It's ten ten A M It's ten ten A M โอเคนะครับ ลองดูตัวอย่างต่อไปนะครับ เอาเช่นเดิมครูใช้เวลาเดิม เข็มสั้นชี้เลขสิบ เข็มยาวชี้เลขสอง อยากรู้เวลาเราถามเลย What time is it? What time is it? It's ten ten in the morning. It's ten ten in the morning. เห็นไหมนักเรียน ครูตัด A M ไปไม่เอา A M เราใช้ in the morning แทน แสดงว่าใช้แทนกันได้นะครับ เราใช้ A M หรือ in the morning ก็ได้นะครับ แสดงว่าเป็นช่วงไหนครับ in the morning โอเค ถูกต้องเป็นช่วงเช้านะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ What time is it? What time is it?
It's ten ten in the morning. It's ten ten in the morning. โอเค อย่าลืมนะครับ เข็มสั้นบอกชั่วโมง เข็มยาวบอกนาที นี่คือการบอกแบบง่าย บอกตรงๆไปเลย เห็นตัวแรกไหนบอกได้เลย ตัวแรกคือชั่วโมง ตัวหลังคือนาที โอเคนะครับ ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ โอเค ตอนนี้เป็นตัวอย่างแบบยาก แบบยากนักเรียนต้องจำหน่อย ถ้าฝั่งขวานี้ เราใช้คำว่า past past P A S T P A S T past ถ้าฝั่งนี้เราใช้ to T O to เอามาทวนใหม่ ดูเข็มนาฬิกาเรา ถ้าถึงเลขหนึ่งเราใช้ว่า ห้า นาที five ten fifteen แต่แบบยาก ถึงเลขสามเราไม่ใช้คำว่า fifteen แล้ว เราเปลี่ยนเป็น a quarter a quarter จำให้แม่นนะครับ a quarter เลขสี่ twenty เลขห้า twenty-five เลขหกปกติเรา thirty สามสิบใช่ไหมครับ แต่ถ้าแบบยากเราใช้คำว่า half half สะกดงี้ H A L F half ครึ่งหนึ่งเอามาดูด้านนี้ ด้านนี้ใช้ to เอาเลขสิบเอ็ดเหลืออีกกี่นาที เหลืออีกห้านาที เลขสิบเหลือสิบนาที เลขเก้าสิบห้านาที เราไม่ใช้ fifteen เราใช้คำว่า a quarter a quarter อันนี้เป็น twenty เลขแปดเลขเจ็ดเป็น twenty-five นักเรียนสังเกตอีกครั้งนะครับ ฝั่งนี้เป็น past past ฝั่งนี้เป็น to เอาลองตัวอย่าง เช่นสมมติว่าตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงห้านาที เราจะพูดคำว่า it's five past ten it's five past ten นี่คือห้านาทีใช่ไหมครับ เอาถ้าเป็นสิบโมงสิบนาทีล่ะ ว่าไง It's five อ่ะ sorry it's ten past ten it's ten past ten ที่เว้นไว้นี้ครูสมมุติว่าเป็นเลขสิบนะครับ โอเค ต่อไปเลขสามเราไม่ใช้ fifteen แต่ยากเราใช้คำว่า a quarter ก็จะบอกว่าถ้าสิบโมงสิบห้าทีเราก็บอกว่า it's a quarter past ten it's a quarter past ten โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ ต่อไปเลขสี่ทำอะไรยี่สิบ ยี่สิบนาทีสิบโมงยี่สิบนาทีเราบอกว่าไง It's twenty past ten it's twenty past ten ต่อไปนะครับ อีกห้านาที เท่าไหร่ครับสิบโมงยี่สิบห้านาทีสิบโมงยี่สิบห้านาทีเราบอกว่า it's twenty-five past ten it's twenty-five past ten โอเคนะครับ เอามาทวนอีกครั้งหนึ่งแบบยากนะครับ ถ้าสิบโมงสิบโมงห้านาที it's five past ten สิบโมงสิบนาที it's ten past ten สิบโมงสิบห้านาที it's a quarter past ten สิบโมงยี่สิบห้านาที it's twenty past ten สิบโมงยี่สิบห้านาที it's twenty-five past ten อ่าละมาถึงตอนสิบโมงครึ่งเราพูดภาษาไทยสิบโมงครึ่งถ้าแบบง่ายเราบอกว่าไง ten thirty แต่คราวนี้แบบยากเราใช้คำว่า it's half past ten it's half past ten นักเรียนอย่าลืมนะครับสามสิบนาทีเราใช้ half past ten โอเคเอามาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้เราใช้ to อ่าถ้าเข็มยาวถึงเลขสิบเอ็ดนะครับ เราจะบอกว่าอีกห้านาที จะถึงสิบเอ็ดโมงหรือสิบโมงห้าสิบห้า สิบโมงห้าสิบห้าเราจะพูดว่าไง เราพูดว่า it's five to eleven it's five to eleven ครั้งนะครับ it's five to eleven ก็คืออีกห้านาทีจะสิบเอ็ดโมงนั่นเองหรือสิบโมงห้าสิบห้าต่อไปนะครับเหลืออีกสิบนาทีจะสิบเอ็ดโมงเราก็บอกคำว่า it's ten to eleven it's ten to eleven อีกสิบนาทีจะถึงสิบเอ็ดโมงนะครับ โอเค ต่อไป กี่โมงครับสิบโมงสี่สิบห้านาที อีกกี่นาที อีกกี่นาทีจะถึงสิบเอ็ดโมง ถูกต้องอีกสิบห้านาทีเราใช้คำว่า a quarter it's a quarter to eleven it's a quarter to eleven ก็คืออีกสิบห้านาทีจะสิบเอ็ดโมงนั่นเองนะครับ นักเรียนจำให้แม่นนะครับ ต่อไปเป็นเวลาเท่าไหร่ เหลืออีกยี่สิบนาที จะสิบเอ็ดโมง ก็แสดงว่าเป็นเท่าไหร่สิบโมงสี่สิบนาทีนั่นเอง เราจะบอกว่า it's twenty to eleven it's twenty to eleven อีกยี่สิบนาทีจะสิบเอ็ดโมงนั่นเอง โอเคนะครับอ่าต่อไป ถ้าเข็มยาวอยู่ที่เลขเจ็ดก็เหลืออีกยี่สิบห้านาทีใช่ไหมครับ จะสิบเอ็ดโมงแล้วก็บอก it's twenty-five to eleven it's twenty-five to eleven ทวนอีกครั้งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เข็มยาวถึงเลขสิบเอ็ดเราบอกว่า it's five to eleven ถึงเลขสิบ it's ten to eleven ถึงเลขเก้า it's a quarter to eleven เลขแปด it's twenty to eleven เลขเจ็ด it's twenty-five to eleven โอเคนะครับ นักเรียนเข้าใจไหมครับ อย่าลืมฝั่งนี้เราใช้ past ฝั่งนี้เราใช้ to สิบห้านาทีเราใช้ a quarter ครึ่งชั่วโมงหรือสามสิบนาทีเราใช้ half โอเคนะครับ ลองดูตัวอย่างต่อไปนะครับ นะครับ การบอกเวลาแบบยาก อ่ะเรียนดูครับ ใช้เวลาเข็มสั้นตรงเลขสิบ เข็มยาวตรงเลขสอง ถ้าเป็นแบบง่ายที่เราผ่านไปแล้วเป็นเวลาเท่าไหร่ ten ten ตอนนี้เป็นแบบยาก เช่นเดิมเมื่อเราอยากรู้เวลาเราถามว่า what time is it? What time is it? It's ten past ten. It's ten past ten in the morning. It's ten past ten in the morning. In the morning กี่โมงครับ โอเค สิบโมงสิบนาที ถูกต้องนะครับ ลองทวนอีกครั้งนะครับ What time is it? What time is it? It's ten past ten in the morning. It's ten past ten in the morning. โอเคนะครับ ลองดูตัวอย่างต่อไปนะครับ โอเค นักเรียนเห็นเข็มสั้นไหมครับ เห็นเข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขเลขหกเลขเจ็ดยังไม่ถึงเลขเจ็ดนะครับ เข็มยาวอยู่ที่เลขหก บอกแล้วครับ แบบยาก ถ้าตรงเลขหกเราใช้อะไรครับ thirty ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เราใช้คำว่า half โอเค ถูกต้องนะครับ ว่าอยากรู้เวลา เราถามว่าไง What time is it? What time is it? ตอบเลยครับ It's half past six. It's half past six in the evening. It's half past six in the evening. แสดงว่าเป็นหกโมงครึ่งเช้าหรือเย็นครับ เราเห็น in the evening รู้เลยว่าเป็นเวลาเย็นนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ What time is it? What time is it? It's half past six in the evening. It's half past six in the evening. โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับนักเรียนดูนะครับ ถ้าเข็มยาวตรงเลขหกหรือสามสิบนาที แบบง่ายเราใช้คำว่า thirty แบบยากเราใช้คำว่า half โอเคนะครับ ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ โอเค อันนี้ผสมมาทั้งแบบยากและแบบง่าย นักเรียนคิดว่าตรงไหนเป็นแบบยากครับ ถูกต้องครับ ข้างบนนั้นคือการบอกแบบยาก ส่วนข้างล่างคือการบอกแบบง่ายนะครับมาดูนะครับ ดูที่เวลานะครับ เข็มสั้นอยู่ที่เลขแปด เข็มยาวอยู่ที่เลขสาม เช่นเดิมอยากรู้เวลาเราถามว่าไงครับ โอเค ถูกต้อง What time is it? What time is it? It's a quarter past eight at night. It's a quarter past eight at night. แสดงว่าเป็นเวลากี่โมงลูก At night แปดโมงสิบห้านาทีตอนเช้าหรือว่ากลางคืนครับ กลางคืนครับ ถูกต้องสังเกตตรงไหน at night โอเค อ้าว แล้วถ้าเป็นแบบง่ายลูก ถาม what time is it? What time is it? เราจะตอบว่าไง It's eight fifteen p m It's eight fifteen p m นะครับ นี่คือแบบง่ายก็คือเป็นเวลา สองทุ่มสิบห้านาที หรือถ้าครูไม่ใส่ พี เอ็ม เอาใส่ at night แทนก็เป็นอย่างนี้ได้ครับ It's eight fifteen at night. It's eight fifteen at night. แล้วแต่จะใช้นะครับนักเรียน โอเค ทวนอีกครั้งนะครับ แบบยากนะครับข้างบน เข็มสั้นชี้เลขแปด เข็มยาวชี้เลขสาม It's a quarter past eight at night. ถ้าเป็นแบบง่ายบอก It's eight fifteen p m หรือ It's eight fifteen at night. โอเคนะครับ ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ โอเค นักเรียนดูที่เวลาครับ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขแปด เข็มยาวตรงกับเลขสี่ นี่การบอกมีทั้งแบบยากและแบบง่าย เช่นเดิม อยากรู้เวลาถามได้สองอย่าง What time is it หรือ What is the time เช่นตรงนี้เราอยากทราบเวลา เราเห็นปั๊บถามเลย What time is it? It's twenty past seven in the morning. It's twenty past seven in the morning. กี่โมงครับนักเรียน ทุ่มยี่สิบใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ ถูกต้อง เจ็ดโมงยี่สิบนาที รู้ได้ไงว่าเป็นเจ็ดโมงเช้า อ๋อ มีคำว่า in the morning เก่งมาก ถูกต้องนะครับ เอาดูแบบง่าย It's seven twenty a m It's seven twenty a m เจ็ดโมงยี่สิบนาที A M นักเรียนจำได้ไหมครับ ตอนไหนครับ ช่วงเช้าหลังเที่ยงคืนก่อนเที่ยงวันนะครับ หรือเราไม่ใส่ M เราจะบอกว่า It's seven twenty in the morning. It's seven twenty in the morning ก็ได้นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับนักเรียน เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขเจ็ดถึงเลขแปด เข็มยาวอยู่ที่เลขสี่นะครับ เราอยากทราบเวลาถาม What time is it ตอบแบบยาก ตอบว่า It's twenty past seven in the morning. It's twenty past seven in the morning. แต่ถ้าตอบแบบง่ายตอบเลยว่า It's seven twenty a m It's seven twenty a m หรือ It's seven twenty in the morning. It's seven twenty in the morning โอเคนะครับ ลองดูตัวอย่างต่อไปนะครับ โอเค คราวนี้นักเรียนดูเข็มสั้นอยู่ตรงเลขแปดนะครับ เข็มยาวตรงเลขสิบ เหมือนเดิมข้างบนนี่คือแบบยากข้างล่างแบบง่ายนะครับ อยากรู้เวลาต้องถามว่าไงครับ ถูกต้องแล้วครับ What time is it? What time is it? กี่โมงแล้วหรือ What is the time ก็ได้นะครับ โอเค นี่เราใช้ What time is it? เอาเข็มสั้นชี้เลขแปดใช่ไหมครับ เข็มยาวชี้เลขสิบ It's ten to eight in the evening. It's ten to eight in the evening.
เป็นเวลาเท่าไหร่ครับ อีกสิบนาทีจะถึงแปดโมงเย็น หรือความหมายของเราก็คือ อีกสิบนาทีจะสองทุ่มนั่นเองนะครับ รู้ได้ไงดูตรง evening นะครับ หรือเราจะตอบแบบง่ายก็ได้ครับ What time is it? It's seven fifty p m. It's seven fifty p m หรือเราไม่ใช้ P M นักเรียนไม่ใช้ P M ใช้อะไรได้ครับ โอเค ถูกต้อง It's seven fifty in the evening. It's seven fifty in the evening โอเคนะครับ ถูกต้องนะครับ เอาทวนอีกครั้งนะครับ เข็มสั้นอยู่เลขแปด เข็มยาวอยู่เลขสิบนะครับ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเราบอกว่าเท่าไหร่ลูกตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบนาทีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ยังไม่แปดโมงใช่ไหม เราอยากรู้เวลาถามว่าไง What time is it? What time is it? ตอบเลย It's ten to eight in the evening. It's ten to eight in the evening. หรือเราจะตอบแบบง่ายก็ตอบได้เลยว่า It's seven fifty p m. It's seven fifty p m ไม่ใส่ P M เปลี่ยนใหม่ก็ได้เป็น It's seven fifty in the evening. It's seven fifty in the evening โอเคนะครับอลองดูตัวอย่างต่อไปครับ โอเคนะครับ คราวนี้เข็มสั้นอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ระหว่างเลขสิบถึงสิบเอ็ดยังไม่ถึงเลขสิบเอ็ดนะครับ เข็มยาวอยู่ที่เลขเก้าอ่าข้างบนเช่นเดิมคือแบบยากสองอันล่างนี้คือแบบง่าย อยากทราบเวลาเราควรถามว่าไงครับ ทวนสักครับ What time is it? What time is it? หรือ What is the time? โอเค ถูกต้องเอาดูเวลานี้อยากทราบ What time is it? It's a quarter to eleven at night. It's a quarter to eleven at night. ว่าไงครับ อีกสิบห้านาทีจะสิบเอ็ดโมงหรือสิบโมงสี่สิบห้านั่นเอง เป็นเวลาเท่าไหร่ ดูตรงนี้ครับ at night แสดงว่าตอนกลางคืนนะครับ โอเค หรือเราจะตอบแบบง่ายก็ได้ครับ What time is it? It's ten forty-five p m. It's ten forty-five p m หรือไม่ใส่ P M แล้วเปลี่ยน P M ก็ได้ครับ It's ten forty-five at night. It's ten forty-five at night. โอเคนะครับ ลองทวนอีกครั้งนะครับ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขสิบถึงสิบเอ็ด เข็มยาวอยู่ที่เลขเก้า เราอยากทราบเวลานี้ถามเลย What time is it? It's a quarter to eleven at night. นี่แบบยากนะครับตอบแบบง่ายว่า It's ten forty-five p m. It's ten forty-five p m หรือจะใช้คำว่า It's ten forty-five at night ก็ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน พอจำได้ไหมครับ แบบง่ายแบบยากนะครับ ทบทวนบ่อยๆนะครับ อย่าลืมอยากทราบเวลาถามว่า What time is it? What time is it? หรือ What is the time? ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Learning Tree ด้วยนะครับ อ่าเหลืออีกนิดหนึ่งนะครับนักเรียนลองดูอีกหนึ่งตัวอย่าง อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เข็มยาวเกือบถึงเลขสิบสองแล้ว เข็มสั้นอ่าขออภัยครับ sorry เข็มสั้นเกือบถึงเลขสองเข็มยาวอยู่ที่เลขสิบเอ็ดอยากทราบเวลาเราถามว่าไง What time is it? What time is it? อ่าตอบแบบยากก่อนนะครับ It's five to twelve at night. It's five to twelve at night. อ่าแล้วแบบง่ายตอบยังไงครับ ดูเลยตัวอย่างนี้เลยนะครับ It's eleven fifty-five p m. It's eleven fifty-five p m. ไม่ใช้ P M ใช้อะไรแทนได้ครับ ด้านล่างเลยครับ It's eleven fifty-five at night. It's eleven fifty-five at night. โอเค ทวนอีกครั้งนะครับ เข็มยาวเข็มสั้นเกือบถึงเลข สิบสอง เข็มยาวอยู่ที่เลข สิบเอ็ด ถ้าเราพูดภาษาชาวบ้านคือ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้าใช่ไหมครับ เราอยากทราบเป็นภาษาอังกฤษเราถามเลย What time is it? ตอบแบบยากเลย It's five to twelve at night. แบบง่ายครับ It's eleven fifty-five p m หรือ It's eleven fifty-five at night. เป็นไงบ้างครับ ลองทวนใช้บ่อยๆนะครับ ทั้งแบบยากแบบง่าย ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวนะครับ โอเค thank you everyone.